น้องครับ น้องครับ น้อง น้อง น้องตื่นดิ น้อง เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจอะมองไม่เห็นอะ ไหนๆก็ไหนๆละ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ดีเนี่ย ไม่รู้เนี่ยแล้วแพรไปไหนเนี่ย
ใจจริงอยากเข้าชมรมคณิตแต่มันปิดไปแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยววอลเลย์บอลอยู่ชั่วโมงเดียวเนี่ย
วอลเลย์บอลยิ่งชอบชอบแพรหายไปไหนมาตั้งนานเนี่ย
นั่นสิเหลืออยู่ชั่วโมงเดียวแล้วนะชุมนุมวอลเลย์บอลเนี่ยจะทำไหมจะเข้าไหมเนี่ย
ก็ต้องเข้าอะแหละ
เออช่างมาเถอะพวกเราใช้เองนี่นะไป
มาสมัครชมรมวอลเลย์ป่ะครับ นี่ครับใบสมัคร
เฮ้ยยายน้ำแดง ดูเสื้อดิ เนี่ย
ปันเร็วเป็นปากกานะ
เฮ้ย จะรีบไปไหนอ่ะ จะรีบไปไหนเนี่ย
อ๋อ เฮ้ย ผู้หญิงคนเมื่อกี้ตัวเล็กๆตาโตๆสเปคมึงนี่หว่า
แต่เหี้ยอะไร ซุ่มซ่ามแบบนี้กูไม่ชอบหรอก
จริงเหรอ
นะซื้อมาเกินกินกินไปซะ ครับแขนตรงๆหน่อย
กลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย
เจ๊ เป็นไงมั่งเนี่ย เฮ้ยเจ๊ตะกี้อยู่กับแฟนเหรอ
จะบ้าเหรอ จะบ้านั่นน่ะนะ
งั้น
ไม่มีทางจะชอบหรอก
ไปงั้นกลับกันเถอะไป
ตัวก่อน
เฮ้ยแพร
เฮ้ยแพร ของใครละเนี่ย มาพร้อมยัง มีอะไรจะคุยกับเราเหรอ
ก็ ก็ เย็นนี้เราซ้อมนะ กลับบ้านเถอะเดี๋ยวได้ไปส่ง
ไม่เป็นไรอะเรากลับเองได้
โอ้ยทำไมไม่พูดวะ
แพรเรามีอะไรจะคุยด้วย
มีอะไรจะคุยกับ กว่าจะบอกนะเก๊กอยู่ได้ตั้งนาน